แอนโทเนียโพซิลเปิดใจหลังคว้ามงกุฎอันทรงคุณค่าจากเวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครอบครอง จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่เหล่าแฟนนางงามต่างเชียร์และรอลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อซึ่งในรอบตัดสิน Final Competition ได้จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวาน และมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ และก็ไม่ผิดคาด เพราะผลการตัดสินในปีนี้ด้านสาวงามแอนแอนโทเนียโพซิลผู้เข้าประกวดหมายเลข เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้คว้ามงกุฎและสายสะพาย Thailand Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครอบครองได้สำเร็จ และเตรียมพร้อมในการเป็นตัวแทนสาวไทย เพื่อไปชิงมงกุฎระดับจักรวาล Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ประชันเพื่อนนางงามจากทั่วทุกมุมโลก สุดปัง แอนโทเนียมงลงคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ประวัติแอนโทเนียโพซิลตัวเต็ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ปังมาก สาวงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ในรอบ prelim ชุดราตรี แอนโทเนียร่ายยาวความในใจหลังคว้ามง ล่าสุดแอนโทเนียก็ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะเจ้าตัวยืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติ พร้อมมงกุฎ Miss Universe Thailand ซึ่งเธอได้ร่ายยาวความในใจลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Still can't believe this happen. Absolutely surreal. Thank you to everyone that made this day happen for me. Thank you for believing in me and my potential to grow into who I am today. Thank you to my team and my family for sticking with me throughout this journey. I am just another girl with a dream and a passion. A girl who dare to dream the unlimited dream and go beyond my boundary. I hope I can be an example to everyone and a guiding light for you to follow your dream with courage, strength and passion. The only one that can stop you is yourself. Use your power and your voice to inspire and be a force for good to the people around you. I promise you that I will carry this sash across my heart with grace and with pride to represent our country and our people with pride. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ยังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น เกินจริงที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉัน และศักยภาพของฉันที่จะเติบโตเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณทีมงานและครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดการเดินทาง ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันและความหลงใหล เด็กผู้หญิงที่กล้าที่จะฝันถึงความฝันที่ไร้ขีดจำกัด และก้าวข้ามขอบเขตของฉัน ฉันหวังว่าฉันสามารถเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้เดินตามความฝันด้วยความกล้าหาญ ความแข็งแกร่งและความปรารถนา สิ่งเดียวที่จะหยุดคุณได้คือตัวคุณเองใช้พลังและเสียงของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นพลังแห่งความดีแก่คนรอบข้าง ฉันสัญญาว่าฉันจะพกสายสะพายนี้ข้ามหัวใจของฉันด้วยความสง่างาม และภาคภูมิใจที่จะเป็นตัวแทนของประเทศของเรา และประชาชนของเราด้วยความภาคภูมิใจ